สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะการยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ก็ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวอ้วนก็จะได้นำเอาที่ว่าจะเป็นเนาะ เสา เสาเรือน ของน้องชายเที่ยเพิ่นเนาะก็ซึ่งว่ามื้อนี้ ก็ฟ้าก็จะแดดเนาะ บ่าวอ้วนก็ได้สั่งที่ว่า ทางร้านเพิ่นเนาะให้นำเอาเสา มาส่งให้กับน้องชายเที่ยเพิ่นเนาะก็ซึ่งว่าก็ได้มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นให้การช่วยเหลือก็คือเพิ่นจะซื้อเสาเรือนนั่น ไว้ให้กับน้องชายเที่ยเพิ่นเนาะ ก็มื้อนี้บ่าวอ้วนก็ได้ ได้บอกทางร้านเพิ่นก็ได้นำเอาเสามาเนี่ยเนาะก็ถึงว่าก็มีข้อยุ่งยากหลายอย่างพ่อแม่พี่น้อง ก็รถเฮาก็จะขึ้นบ่ได้เลยพี่น้องเนาะพี่น้องรถเฮาจะขึ้นบ่ได้เลยเนาะ นี่ เส้นทางก็ลำบากเนาะนี่ ก็คือเราจะได้บรรทุกมามันจะเป็นรถ ฮอนไดรถน้อยเนาะมันจะขึ้นบ่ได้มันชันมันจะเป็นทางบกมันมีตอไม้หลายเนาะ มันก็ค่อนข้างจะหนักแน่เนาะ มันก็จะเป็นภูชัน นี่พี่น้อง พู้นแหละเดี๋ยวนี้เราก็จะให้ทางเขาเจ้านี่ยกวางไว้นี่ก่อนเนาะ
ไข่ก็ได้นะใหม่นะ
นี่
ไว้ทางนี้ก็ได้สิ
ได้ได้ไว้นี่ก็ได้ เอ้ย นี่
เรียนเลย
อันนี้เราก็ใช้เขาเจ้านี่ยกวางมานี่เลยเนาะ
แบบซื้ออย่างนี้
พี่น้องเนาะ เราก็จะได้เอามานี่เก้าต้นด้วยกันแม่พี่น้อง เต็มรถเลยพี่น้องเนาะ ตอนนี้ ทางรถก็ได้ขนลง ใกล้จะสำเร็จแล้วพี่น้องเนาะอันนี้ก็ยังแต่ว่าเป็นเสาสุดท้าย นี่ เป็นเสาสุดท้ายแล้วพี่น้องเนาะ นี่ ก็จะมีนี่เก้าต้นด้วยกันพี่น้อง เราจะได้สร้างเสานี่สาม สามเมตรห้าสิบพี่น้อง หน้าสิบห้าเอาสามเมตรห้าสิบ นี่ เสาอย่างละเอียดเลย พี่น้องเนาะ จะมีเก้าต้นด้วยกันเลย
เรื่องหน้าดิ มาแม่
เดี๋ยวนี้อ่า ทางบ่าวอ้วนก็สิได้น้องชายเที่ยนี่เนาะให้พี่น้องของน้องชายเที่ยเพิ่นเนาะ หาให้งานนี่มาช่วยกันที่ว่า จะมาเอาเสานี่ไปไว้บนเรือนเพิ่นพุ่นเนาะ พุ่นแหละพี่น้อง เพิ่นเรือนเพิ่นอยู่เทิงพุ่นเนาะ เพิ่น คือเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ สำหรับเสาเราก็ได้นำมาครบตามจำนวนที่ว่า ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแนะนำให้ซื้อมาเนาะ แหน่น้องชายเที่ยเพิ่นก็ แต่กี้เพิ่นก็ได้มาที่ว่า ยกเสานี่ช่วย ทาง เจ้าของร้านเพิ่นเนาะ สบายดี
เจ้าสบายดีสบายดี
สบายดีเนาะ
เจ้า เฮ้ยเป็นไง
ก็โดนแล้วเนาะบ่ได้มาหาน้องชายก็เนาะ
เจ้า
เนื่องจากว่ามันฝนตกเนาะ ฝนตกเดี๋ยวนี้ฟ้าแดดสองสามมื้อนี้ก็ทางแห้งแล้วก็ทางอ้ายก็ได้ขึ้นมาที่ว่า เอาเสานี่มาให้น้องชาย เนาะก็คือว่าแต่โดนแล้วแหละที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ฝากมาเนาะ อ้ายก็บ่ได้เอามาให้เนื่องจากว่า ก็เป็นฤดูการผลิตแล้วเนาะอ้ายก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหลังจากที่อ้ายแล้วไร่แล้วนาแล้วเนาะ อ้ายก็ได้ เอาเสาที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ให้การช่วยเหลือครอบครัวของน้องเนาะก็คือเพิ่นจะ ให้มาก็คือ จะซื้อเสานี่ให้ไปก่อนเนาะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ยังจะคอย ซอกระดมทุนแล้วก็ ส่งมาช่วยเหลือน้องตื่ม ก็คือ ผู้ใหญ่ใจบุญที่เพิ่น ฝากเงินมาเนาะ ก็คือแม่ลินดา เพิ่นอยู่ทางประเทศสวิตเซอร์แลนด์พุ่นแหละก็ เนาะ ก็เพิ่นฝากมานี่ก็จะเป็นเงิน บาท จำนวนเงินนี่ก็หนึ่งหมื่นบาท เนาะ นี่พี่น้อง หนึ่งหมื่นบาทเนาะ ลาอ้ายก็ได้ซื้อเสา เก้าต้น เนาะ เขาเจ้าจะไล่นี่ต้นละพัน พี่น้องต้นละพัน นี่ เสานี่ต้นละพัน เนาะ เก้าต้นก็จะถึกเก้าพันบาท เก้าพันบาทแล้วนี่ยังเหลือหนึ่งพันบาทเนาะ
เจ้าเจ้า
ยังเหลือหนึ่งพันบาทล่ะเดี๋ยวนี้ ละอ้ายก็สิได้ไปซื้อ ข้าว เนาะ
เจ้า
ซื้อข้าวสารมาให้น้องเติมอีกหนึ่งกระสอบ ซื้อข้าวสารมาให้ตื่มอีกหนึ่งกระสอบหลังจากที่ว่า หลังจากคันถ้าว่าไปซื้อข้าวเงินเหลือเนาะอ้ายก็สิได้อ่าขอให้น้องนี่ไปขอให้งานมาซอยน้องนี่เนาะ
เจ้าเจ้า
เอาเช้านี้ล่ะพี่น้องเนาะจำนวนเงินที่เหลือเนาะ หนึ่งพัน บาทพี่น้องบ่าวอ้วนก็สิได้ไปซื้อข้าวมาให้น้องชายเที่ยเพิ่นอีกตืมหนึ่งกระสอบเดี๋ยวนี้ก็หลังจากที่ว่าเอาข้าวมาให้แล้วเนาะเงินคันเงินเหลือจากการซื้อข้าวเนาะพี่น้องเนาะลาบ่าวอ้วนก็สิได้ให้น้องชายเที่ยนี่ไปหาให้งานมาซอยเนาะเหลือนั่นน่ะก็เฮาจะได้จ้างให้งานนี่ยกซอยกันขึ้นไปไว้บ่อนที่เฮือนของน้องชายเที่ยเพิ่นได้เนาะมันก็ยังอยู่ไกลเติบพี่น้องเพิ่นเนื่องจากว่ารถเฮาขึ้นบ่ได้เนาะทางห้านเพิ่นก็จะได้มาส่งเอาไว้ที่ว่าแคมทางนี่ทางมันก็จะเป็นทางไปให้ไปสวนซื้อพี่น้องนี่รถจะขึ้นมาบ่ได้เนาะเขาเจ้าจะเอาวางไว้นี่ให้กันเนาะเป็นจังไดดีใจบ่
ดีใจอยู่เจ้า
ดีใจเนาะ
เจ้า
เอ่อก็อดทนรอเอาเนาะแต่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญมันก็ได้ให้การช่วยเหลือก่อนซื้อเสาไปก่อนเนาะ
เจ้าเจ้าเด่นเด่น
นะดีใจเนาะดีใจก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเด้ที่เพิ่นช่วยเหลือ
อ่าขอขออกขอบใจอันน่ะผู้ใหญ่ใจบุญผู้ช่วยเหลืออันน่ะ <coughs> ที่ครอบครัวของน้องที่ขาดเคินอยู่เจ้าอาแม่
อ่าไอเดียว
<laughs> ลือเอาแต่น้อง
เออดื้อเนาะอายเนาะ
<laughs>
อ่างามบ่มันต้นก็งามอยู่บ่มันต้นน้องน่ะ
เขางามอยู่แต่ว่าบ่แพ้เขาเดี๋ยวก่อนป้าเขาฮักเอายอดมันไปนึ่ง
โอ้ฮักเอายอดเป็นหนึ่งกินน่ะ
เจ้า
เดี๋ยวนี้งามอ่ะ
ทางโอ้บ่งามอยู่
งามเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าตั้งเสามาไว้นี่แล้วเนาะนี่บ่าวอ้วนก็สิได้นำพาท่านผู้ชมและผู้ใหญ่ใจบุญเนาะไปเลาะเบิ่งสวนเบิ่งไร่ของน้องชายเที่ยเนาะไปเลาะพร้อมๆกันเลยพี่น้อง
นะ
อันนี้ก็จะย่างกันเมื่อแล้วพี่น้องเนาะนี่โอ้เขียวอมทุมอยู่พี่น้องสวนมันต้นเพิ่นเนาะนี่โอ้พี่น้องงามหลายเนาะมื้อนี้ก็แดดออกแต่เช้าเลยพี่น้องมื้อนี้น่ะ
โอ้สองสามมื้อแดดอยู่เฮือนก็บ่ได้แล้วนะ
ใครแต่ว่าอยู่นี่เราก็จะมีที่ว่าเป็นฮ่ม
เจ้า
ฮ่มยางพาราเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้เขาที่ว่าเพิ่นลกมาบงพี่น้องเพิ่นลกอยู่ทางเทิงมาบงเพิ่นว่า
ฮะทางนี้ก็มันได้ตั้มยันเขา
นี่ โอ้พี่น้องงามหลายเนาะ
เป็น ดอกมันยอดมันไปนึ่ง
โอ้สุดยอดเลย เพิ่นว่าตอนที่มันขึ้นใหม่ๆนี่ชาวบ้านก็ได้มาเด็ดเอายอดที่ว่าไปต้มกินพี่น้องต้มกับแจ่ว นี่ตัวนี้เป็นกระเจ้าจักมันจะแตกออกหน่อออกเติมเนาะ โอ้พี่น้องงามหลายโอ้ มันต้น คักขนาดเลยพี่น้อง นี่ สุดยอดเลย โอ้ บ่าวอ้วนลอด กล่องได้เลยพี่น้องเนาะนี่ จะใหญ่ โอ้พี่น้อง ตัวด้านเทิงจะเป็นที่ว่า เพิ่นเข้าซักเข้าให้ซะเนาะมันก็จะงาม นี่พี่น้อง โอ้งามดีเนาะเขาให้ก็เนาะ
เออ งาม
เอามันคือว่าเหียนแบบนี้ว่ะแม่นตัวหยังกัดนั่นน่ะ
ตัวแบ้น่ะ
ตัวแบกัด
เจ้าตอนน้อ้งมาอยู่แล้วเด็กน้อยเขาอยู่ก็มามัน
โอ พี่น้อง
นะเบิ่งมันมักลอดประตูหั่นน่ะ
อืม ก็หลังจากที่ลูกน้องชายเที่ยอยู่เฮือนเนาะบ่ได้ลืมอัดประตูเนาะ
เจ้าเจ้าบ่อัดแต่ว่ามันลอดป้องน้อยตู้สิเทินนั่น
โอ้ มันเบี้ยรถปองน้อยพี่น้องก็คือเขามาก็จะได้กัด กัดเข้าที่น้องชายเที่ยเพิ่นปลูกเนาะเบื้องนี้เนาะนี่ ตัวที่ว่าแบ่บ่กัดนี่งามเด้พี่น้องนี่ นี่ตัวแบ่ที่ว่าแบ่เพิ่นบ่กัดน่ะงามสูง โอ้ พี่น้องเนาะ พิเศษมันต้นจะงามเลยพี่น้องงามสุดยอดเลยดินตอนนี้เนาะ
เจ้า
ขยายเต็มเด้อน้องชายเตี้ยเด้อ
เจ้าเจ้า
ตัดเอางามันนั่นปลูกตึม ปลูกของมันถี่ๆหลายๆเลย เฮาปลูกหลายเฮาก็สามารถเอามันนำไปขายได้เลย
เจ้าเจ้าเขามาเฮ็ดขนมมันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ยังยังบ่เป็นหัวมันเท่าเดี๋ยวนี้เนาะ
เจ้าเจ้า ปีหน้าพุ่นแหละขยายหลาย
ปีหน้าขยายออกหลายปลูกตึมขยาย
อืมเพราะว่ามันมีต้นมัน
ขยายเต็มเนื้อที่นี่โอ้
อืม
แต่แฮ่งกินแหละ โอ้พี่น้องเนาะงามหลาย สุดยอดเลย แดดก็แฮงลมเดี๋ยวนี้ก็มีลมพัดเย็นซะ ดีอยู่เนาะกล้วยนี่ กล้วยก็กำลังงาม ตัวนี้จะเป็นอ้อยพี่น้อง โอ้ นี่มันพี่น้อง เอาปลูกไหมอ่ะมันนี่
เจ้าเจ้า
เอาอยู่ทางไหนมาปลูก
เด้แคมสวนแคมให้เราเก็บมาแล้วก็
โอ้พี่น้อง เพิ่น
อยู่แถวนั้นเอาปลูกบักงามแบ้มากัดกินหมดอย่างเลียนี่
โอ้ปลูกงามแบกินบ่ดอกพยายามเบิ่งซ่อมแซมเบิ่งหัวเด้อ
เจ้าเจ้า
ซ่อมแซมเบิ่งหัวบ่อนใดที่ว่าแบมันจะเข้าได้ เอาล้อมเลยแปลงดีๆเลย โอ้พี่น้องนี่มันมันเพิ่นปลูกของงามอีหลีเลย นี่ เพิ่นจะปลูกเพิ่นจะได้ลามตามนั้นเลยโอ้คักๆๆๆ มันต้นเนาะงามสุดเลย เออ อ่ะล้อ ตั้งเครื่องอ่ะนะเครื่องไปหยัง
จะไปซัก
โอ้สิเอาเครื่องใช้ล้อนี่ไปซัก
ครับผม เจ้า
ซักอยู่ไสน้ำห้วยพุ่นน่ะ
เจ้า เจ้า
โอ้พี่น้องอันนี้ก็คือว่าล้อที่ว่า
น้ำท่า มันท่านะ
ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อให้เนาะ บ่าวอ้วนก็ได้นำมามอบให้น้อง ชายเที่ยนำใช้ในครอบครัวเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลังที่ว่า จะเป็น
เพิ่นครับ
ผ้าห่มจะเป็น มุ้งเป็นหยังเนาะน้องชายเที่ยเพิ่นก็จะ เกียมที่ว่าเอาไปซักพี่น้องเนาะ นี่ ปีหน้าก็จะได้เฮือนใหม่แล้ว เอางามหลายงามหลายพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับการเข้ามาที่ว่าหาน้องชายเที่ยเติมเนาะก็คือบ่าวอ้วนก็ได้เอาที่ว่าเป็นเสาไม้น้องชายเที่ยเนาะ หลังจากที่ว่า เอาเสาไม้น้องชายเที่ยแล้วเนาะบ่าวอ้วนก็สิได้ บ่าวอ้วนก็สิได้นำพาท่านผู้ชมนี่เนาะ รีวิวเบิ่งสวนของน้องชายเที่ยเนาะก็คือที่เราเห็นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คือเส้นทางที่จะขึ้นมาหาเรือนน้องชายเที่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากจะบ่มีหนทางเนาะ ทางร้านเพิ่นก็จะได้นำเอามาส่งไว้ที่ว่าแคมทางน้อยเนาะ เดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ หาน้องชายเที่ยเนาะบอกน้องชายเที่ยไปหาที่ว่าชาวบ้านเนาะ มาแบก มาหามเอาเสาเรือนน่ะขึ้นมาไว้บ่อนที่เรือนของชายเที่ยตืมเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่ารถเราขึ้นบ่ได้เราก็จำเป็นต้องได้ ซอกจ้างตืมเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วน ก็สิได้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเราก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดและอยู่ไสเราก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปพี่น้อง ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดเนาะได้เข้ามารับชมคลิปนี้แล้ว ถ้าหากว่า อยากบริจาคช่วยเหลือครอบครัวของน้องชายเที่ยเพิ่นตื่มอีกก็สามารถติดต่อพัวพัน มาทางบ่าวอ้วนได้คือเก่าเนาะบ่าวอ้วนก็สิขอเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่ใจบุญ ทุกๆท่านเนาะที่บริจาคมาสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญ ที่เพิ่น ฝากเงินมาให้การช่วยเหลือครอบครัวของของน้องชายเที่ย ในครั้งนี้เนาะก็ ขออวยพรชัยให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ นอนหลับก็ได้หมื่นตื่นก็ได้เงินแสนสิ่งที่ท่านให้มาในมื้อนี้ขอกลับไปหาต่อท่านในเท่าพระเท่าเนาะสาธุเนาะ โอเคเพื่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้อง